เทศบาลเมืองนราธิวาสดำเนินการประชาสัมพันธ์ การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาส เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ให้ประชาชนเข้าใจขั้นตอนและวิธีการเลือกตั้งที่ถูกต้อง พร้อมที่จะเลือกคนดีเข้ามาพัฒนาท้องถิ่น โดยผ่านช่องทางการประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ ที่มีความหลากหลาย เพื่อให้สามารถเข้าถึงพี่น้องประชาชนได้อย่างทั่วถึง เพื่อให้ประชาชนได้ตระหนักถึงสิทธิและหน้าที่ของตนเอง การประชาสัมพันธ์โดยการใช้สื่อสิ่งพิมพ์ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสร้างความเข้าใจและเข้าถึงประชาชนผู้ใช้สิทธิเลือกตั้ง โดยสื่อสิ่งพิมพ์ที่เทศบาลเมืองนราธิวาสใช้เป็นช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร การเลือกตั้งในครั้งนี้ได้แก่ 1. นราทัศน์สาร ซึ่งได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งโดยละเอียด เพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้ง และพร้อมที่จะไปใช้สิทธิ์ของตนเองในวันเลือกตั้ง 2. แผ่นพับและแผ่นปลิว โดยได้แจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนเขตเทศบาล โดยมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับการเลือกตั้งอย่างละเอียด ป้ายประชาสัมพันธ์ โดยได้ดำเนินการติดตั้งตามจุดต่างๆ ภายในเขตเทศบาลอย่างทั่วถึง เพื่อเป็นการเพิ่มความถี่ในการรับรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง กิจกรรมเดินรณรงค์ เป็นการประชาสัมพันธ์ในห้วงสุดท้ายก่อนวันเลือกตั้ง เทศบาลเมืองนราธิวาสได้จัดขึ้นโดยความร่วมมือร่วมใจของพนักงานเทศบาล พนักงานครู ลูกจ้าง และนักเรียนโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองนราธิวาส เป็นกิจกรรมที่สร้างสีสันได้ไม่น้อยทีเดียว ทั้งยังเป็นกิจกรรมที่แสดงถึงพลังแห่งเสียงบริสุทธิ์ของชาวเทศบาลเมืองนราธิวาส ที่จะจุดประกายให้ประชาชนเห็นถึงความสำคัญของการเลือกตั้ง และได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้ อย่าลืมนะคะ ทุกสิทธิ์ทุกเสียงของพี่น้องประชาชน คือตัวกำหนดอนาคตของเมืองนรา 28 มีนาคม พบกันที่หน่วยเลือกตั้งที่คุณมีชื่ออยู่นะคะ
อย่าลืมนะครับ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองนราธิวาส แล้วเจอกันที่หน่วยเลือกตั้ง ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกาครับ แล้วเจอกันนะครับ